ก็ตัวนี้เครื่องตัวนี้ผมก็ดัดแปลงแบตภายในมันครับอ่าเพื่อที่จะเอาแบตรุ่นอื่นมาใส่นะครับส่วนเจ้าตัวนี้ก็คือแบตมันไม่แบตมันไม่แน่นนะครับผมก็เลยแกะออกมาดูเพื่อที่จะเปลี่ยนนะครับแล้วก็ทำให้ก้นมันแน่นขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอามาใส่แทนอย่างนี้ได้นะครับผมโอเคส่วนรุ่นนี้ก็ เป็นรุ่นกล้องนะครับเอาไว้เน้นกล้องนะครับถ่ายรูปอย่างเดียววิธีซ่อมนะครับก็คือผมจะเอาขั้วนะครับสามขั้วต่อตรงนะครับผมซึ่งคุณผู้ชมต้องดูด้วยตาของตัวเองนะครับว่า มันต่อกับขั้วไหนเป็นขั้วไหนนะครับอ่าใครๆเขาบอกว่าเอ้ยพี่ซ่อมมือถือเนี่ยมันง่ายแสนง่ายมันก็ง่ายจริงๆนะครับอ่าการซ่อมมือถือนะครับอืมส่วนมันมีคนที่สามารถซ่อมจอแตกได้นะครับอ่าโดยการทาวัสลีนเนาะ ก็ผมก็จำได้อยู่นะมีคนทาวัสลีน อ่าตัวนี้ รำคาญเว้ย ตะเกียงแอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์เนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็นตะเกียงแบบขนาดเล็กๆนะครับเพราะว่าขนาดเล็กๆก็หมดช้าเหมือนกันอ่าขนาดใหญ่ๆเนี่ยมันอันตรายครับมันเสี่ยงเผื่อบางทีไฟมันย้อนกลับไปนะครับอ่าแต่ว่าตัวนี้ใช้เป็นตะเกียงดีเซลนะครับอ่าใช้เป็นเครื่องเชื่อมดีเซลเป็นน้ำมันดีเซลครับน้ำมันรถกระบะอืมอันนี้ก็ทำได้สบายๆนะครับแค่มี แค่มีผ้านะครับผ้าที่เป็นผ้าที่เป็นผ้าฝ้ายไม่ใช่ไดรอนนะครับส่วนผ้าตัวนี้ก็จะเป็น อะไรอะ สำลีนะครับใช้สำลีดูดขึ้นมานะครับอ่าสำลีล้างแผลนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราจะมา mark กันไว้ครับว่าเราจะเชื่อมตัวไหน อ่าได้ได้ได้ทั้งสองอันนะแต่ว่าไอ้ตัวนี้ผมรู้สึกว่า ตัวนี้ก็สามารถเอาใส่ได้นะครับเชื่อมได้นี่ตัวนี้ก็เชื่อมได้นะครับ เน้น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 เชื่อมแบบว่า อ่าหัวแบบว่าที่แบบว่ามันอยู่ข้างในลึกๆอะครับ เป็นตัวแทนของขั้วบวกนะครับตัวขั้วข้างในสุดเนี่ยเป็นตัวแทนของขั้วลบนะครับแค่นั้นจำแค่นั้นพออ่าตัวนี้นะครับขั้วลบคือข้างในครับขั้วบวกก็คือฝั่งนี้ครับ อ่าโอเค เนี่ยขั้วบวกก็คือฝั่งข้างหน้านี่ครับ โอเค เอาขั้วบวกใส่ก่อนนะครับเราต้องรู้นะครับสีแดงก็คือขั้วบวกนะครับอ่าสีดำคือขั้วลบนะครับผม โอเค กล้องทางนี้ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับโอ้แม่งชัดเกินเหตุเลย อะไรวะเนี่ยซื้อกล้องใหม่มาแล้วมันเห็น ทุกส่วนทุกอนูเลย อะไรวะ <laughs> อ่าโอเคไหมครับ ทูดูพูดากาจิวา ตรงนี้นะครับอ่าคุณผู้ชมขั้วตรงนี้นะครับเนี่ยตัวนี้คือขั้วบวกนะครับเหี้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมัน ชัดจังวะ อะไรวะกูก็ไม่ได้เล็บดำอะไรกันนักกันหนานี่ทำไมมันชัดจัง เฮ้ย อ่าตัวนี้นะครับ <laughs> ก็เป็นขั้วบวกนะครับส่วนตรงนี้เป็นขั้วลบนะครับผมเนี่ยตัวนี้ปั๊บเนี่ยเป็นขั้วลบนะครับ ข้างข้างในนี่เป็นขั้วลบข้างนอกนี่เป็นขั้วบวกนะครับนี่อ่าผมไม่ได้เชื่อมกับไอ้นี้นะผมไม่ได้เชื่อมที่ตรงนี้นะแต่ว่าเชื่อมตรงนี้ครับอ่ามันจะเป็นที่เอาไว้เกาะแบตนะครับอ่า เอาละเอาข้างในก่อนนะครับ เคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งไง โอเค เดี๋ยวดูนะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะชาร์จแบตทิ้งไว้นะ อ่ะเอาไว้อย่างนี้พอ เพราะเผื่อบางทีได้แกะอีกครับเราจะไม่ใส่เยอะมาก จริงๆนี่แค่สองสายมันก็ชาร์จได้เหมือนกันนะ ไม่ได้จำแนกว่าต้องใช้สามสายสี่สาย อ้าว โอเคครับ ทีนี้เราก็ปิดมันไว้ คล้ายๆมันจะเปิดเครื่องไม่ติดนะ มันหลงเหลงหลงเหลงเหมือนข้างในมันไม่มีอะไร ข้างในมันไม่มีอะไรยึดแล้ว โอเคครับก็สามารถชาร์จได้นะครับเดี๋ยวเราจะรอให้มันเต็มเลยนะครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปต่อกัน นะครับเราจะมาต่อคลิปกันนะครับ ใช้เวลาไปสิบเจ็ดนาทีนะครับ อ่า ใช้เวลาทำคลิปทั้งหมด สิบเจ็ด นาทีก็ได้อะไรบ้างนะครับ เพราะว่าปกติโทรศัพท์เนี่ยสามารถเอาแบตรุ่นอื่นมาใส่แทนได้นะครับ ขอแค่ขนาดมันคล้ายๆกัน จะเรียกคล้ายๆกันก็ไม่ใช่ คนละ คนละอันเนี้ยคือแบบไม่ไม่ใหญ่กว่าตัวเนี้ย ไม่ใหญ่กว่าแบตของมันนะครับนะเท่านั้นก็ใช้ได้ แบตของโดรนก็ใช้ได้ครับ อืม นั่นแหละ เปลี่ยนหน้าจอนะครับ เราก็เอาไฟแช็กเนี่ยลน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 ตรงหน้าจอ แต่ปัญหาก็คือมันจะทำให้พลาสติกมันกรอบนะครับ อ่า มันจะมีปัญหา แต่ว่าก็สามารถที่จะเอาหน้าจอออกได้ง่ายๆนะครับ อืม เราไม่ต้องใช้เครื่องเป่าอะไรทั้งนั้นนะ เอาไฟแช็กนี่แหละลนเนี่ย อ่า ลนข้างๆอย่างเงี้ย แต่ว่า ขอย้ำนะครับ <laughs> ขอย้ำอีกอย่างหนึ่ง อย่าเปลี่ยนจอ ไอ พี เอส เหมือนกับเจ้าพวกนี้นะครับ อ่า เจ้าตัวนี้เป็นจอ ไอ พี เอส นะครับ เป็นจอที่ อ่า เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดู เพราะว่าเครื่องนี้ผมเป็นคนซ่อม นะครับ อ่า นี่เห็นนะ เปิดได้ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ อ้าว ซ่อมนี่ผมไม่เคยใส่น็อตเลยนะ สังเกตน็อตไหม น็อตแม่งไม่มี เออ น็อตไม่มีน็อตเลย เห็นไหมครับ เฮ้ ถอดน็อตออกมาแล้ว แต่ว่ามันก็อยู่ครับ ผมก็เลยไม่ใส่น็อต ไม่ใส่น็อตแม่งอ่ะ มันอยู่ ถ้ามันอยู่เราไม่ต้องใส่น็อต อ่า โอเค ตอนนี้ผมทำการเปลี่ยนแบตครับ เปลี่ยนแบตที่เอาแบตตัวอื่นที่ไม่ใช่แบตของมันนะมาใส่ นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ เร็วปะ เร็วใช้ได้ โอเค นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ทำเองครับ ซ่อมเองอะไรต่างๆ หน้าจออาจจะไม่เหมือนกันครับ มันอาจจะต่างกัน บ้างนะครับ ตามภาษาแหละ ยังไงก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แต่กดไลค์ กด กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ อ่า โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ในเมื่อมันซ่อมไม่ได้แล้วก็ ก็ไม่เป็นไรครับ เก็บไว้เป็นอะไรก็ได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน เออ มันมี มันมีคนที่ไว้แลก แลกของด้วยนะ แลกแบบว่า เอาไว้แลก เอาเครื่องเก่าอะไปแลกเครื่องใหม่นะครับ อ่า มันมีที่ให้แลกนะครับ เขาก็จะถอดเอาอะไรสักอย่าง อ่า ถอดเอาชิป ถอดเอา ไอ ซี อะไรสักอย่างนะครับ แล้วทีนี้เขาก็เอาไปขายต่อเป็นของเก่านะครับ แต่ว่าผมเคยเห็นนะครับ อ่า เคยเห็นของพวกนี้ แล้วผมก็ไปเก็บแบตพวกนี้มานะครับผม ตอนเวลาที่ แบตพวกนี้นะครับ อ่า มันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ ตอนเวลาที่แบตเสื่อมนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาแบตตัวนี้เข้าใส่แทนได้นะครับ เนี่ย เนี่ยแบตของตัวนี้นะครับ อ่า ก็สามารถที่เอามาใส่แทนตรงนี้ได้นะครับ อืม ขนาดเท่ากันก็สามารถใส่ได้เลยนะครับผม ก็เราดูที่แอมด้วย เราดูที่มีดแอมด้วยเนี่ยครับเราผมก็ไปเอามาจากร้านหวยของเก่า จริงๆอ่ะของที่มันมีครับ ของมีเนี่ยมันก็จะมีอยู่ที่ตามคลองถมครับอ่าคลองถมมันมีเยอะแยะอ่าเขาขายเป็นของมือสองไปอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เอามาเปลี่ยนนะครับอ่ามันจะมีทั้งดีและไม่ดีนะครับผมก็ไปลองซื้อไปลองหาดูเอานะครับอ่าใครที่ อยากจะได้โทรศัพท์อ่าโทรศัพท์หรือว่าแบตโทรศัพท์ใหม่นะครับ เปลี่ยนเอาเปลี่ยนเอาเองได้ ถ้าเป็นรุ่นถ้าเป็นรุ่นที่ยังไม่มีระบบอ่า Quick Charge นะครับอ่าถ้ายังไม่มี ถ้าเป็นรุ่นที่ยังไม่มี Quick Charge อ่าก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เปลี่ยนเองได้นะครับ แต่ถ้ามี Quick Charge แล้วภายในหนึ่งปีหรือสองปีแล้วสามารถที่จะให้ศูนย์เปลี่ยนได้นะครับ อย่างเช่นเครื่องนี้นะครับอ่าเครื่องหลักๆเนี่ยนะครับ ก็คือเครื่องที่เอาไว้ถ่ายวิดีโอนะครับอ่าก็สามารถที่จะเอาไปเปลี่ยนเป็น ระบบชาร์จเร็วได้นะครับผมนี่เอา ไปอย่างนี้นะครับ นะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมจริงๆอ่ะใครที่ กด ติดตามมาแล้วก็กดระฆังด้วยนะเอออย่าลืมนะใครก็ได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณสำหรับ การรับชมนะครับ